หน้าชั้นบอก
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีครับ สวัสดีนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เราก็จะมาเรียนในเรื่องของเศรษฐกิจ หัวข้อนะครับเศรษฐกิจพอเพียงกับ ระบบสหกรณ์นะครับเศรษฐกิจพอเพียงกับระบบสหกรณ์ เศรษฐกิจพอเพียงเราก็พอจะรู้มาเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยว ในคาบนี้จะเน้นในเรื่องของสหกรณ์นะครับสหกรณ์ สหกรณ์ร้านค้าใช่ไหมครับสหกรณ์ร้านค้า เนาะ อันนั้นก็เป็นรูปแบบหนึ่งของของสหกรณ์ นะครับทีนี้ เอ่อแล้วมันมีประโยชน์ยังไงล่ะ คิดว่ามันมีประโยชน์ยังไงทำ อะไรอีกนะ ปันผลบริการ อะไรอีก ที่นอกเหนือจากนี้ ที่นอกเหนือจากนี้มีไหมมีใครคิดนอกเหนือจากนี้มีไหม ขาดอะไรก็ไปซื้อได้ ก็ร้านค้าก็มีไม่ใช่กันร้านค้าทั่วไปก็มีใช่ไหมครับ ลองทั่วไปดูนะครับ อ่าลองดูนะครับอ่าพร้อมกันหน่อยสหกรณ์คืออะไร
สหกรณ์คือการรวมกลุ่มบุคคลด้วยความสมัครใจ มีการดำเนินกิจกรรมทางเศรษฐกิจ
อ่ะ สหกรณ์คือการรวมกลุ่มบุคคลด้วยความสมัครใจมีการดำเนินกิจกรรมของ คณะครูที่อยู่ภายในโรงเรียนนะครับที่อยู่ภายในโรงเรียนเนาะเพื่อดำเนินกิจกรรมอะไรโรงเรียน ของโรงเรียน ของโรงเรียนดำเนินกิจกรรมอะไร ขายของนั่นแหละใช่ไหมขายของเป็นหนึ่งกิจกรรมของเศรษฐกิจใช่ไหม อ่านะครับอันนั้นขายของเนาะ ต่อนะครับ ราคาถูกกว่า ไม่จริง ลักษณะที่ช่วยเหลือนะครับช่วยเหลือก็คือเวลาสิ้นเทอมสิ้นปีการศึกษาใช่ไหมเขาจะมีอะไร ปันผล นะครับ ลักษณะของการดำเนินกิจกรรมของสหกรณ์ร้านค้าเนี่ยนะครับเวลาซื้อหุ้นไม่เท่ากันนะครับการซื้อหุ้นเนี่ยก็คือการเป็นการ ระดมทุนนะครับระดมทุนตั้งแต่แรกนะครับใครซื้อมากเวลาปันผล ตอนท้ายปีก็จะได้ มากจะได้เยอะนะครับอันนั้นก็เป็นส่วนกำไรเพื่อนสมาชิกนะครับอันนี้เป็นลักษณะของเป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับแตกต่างจากร้านค้าใช่ไหม ร้านค้าเราได้ผลประโยชน์ไหมเวลาเราไปซื้อของ ไม่ได้ใช่ไหมครับไม่ได้กำไรก็จะตกอยู่ผู้ขายคนเดียวใช่ไหมครับอันนี้กำไรก็จะคืนสู่มีสิทธิ์มีเสียงเท่าๆกันนะครับสามารถเข้าไปตรวจสอบอะไรการทำงานได้นะครับหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงเท่ากันนะครับ ต่อไปข้อสามมาพร้อมกัน
สมาชิกทุกคนมีส่วนร่วมในการเป็นผู้ให้และผู้รับ ไม่มุ่งหาผลประโยชน์เพียงอย่างเดียว
อันนี้ก็ชัดเจนใช่ไหมครับทั้งผู้ให้เราเนี่ยเป็นผู้ให้ตั้งแต่ตอนแรกก็คือมีการ ซื้อหุ้นใช่ไหมครับเอาทุนของเราเนี่ยไป
ให้ความเป็นอิสระ
ปกครองตนเองให้ความเป็นอิสระ ข้อห้า
ให้การศึกษาฝึกอบรมเพื่อเกิดประโยชน์ในการทำงานร่วมกัน
อันนี้ให้การศึกษาฝึกอบรมนะครับก็อาจจะมีโครงการที่ ไปศึกษาดูงานจากที่อื่นอย่างเงี้ยนะครับแก่เพื่อนสมาชิกนะครับให้ความรู้ด้านอื่นๆนะครับอันนี้ถ้าเป็นกลุ่มสหกรณ์จริงๆอันนี้สหกรณ์โรงเรียนของเราเนี่ยก็อาจจะเป็นยกตัวอย่างอาจจะไม่เข้าถึงขั้นนี้นะครับ ถ้ำตชดใกล้ๆนี้ใช่ไหมครับโรงเรียนบ้านถ้ำปลาใกล้ๆใช่ไหมครับลักษณะของสหกรณ์ร้านค้าเหมือนกันเนาะ ต่อไปข้อเจ็ดข้อสุดท้ายครับอ่านพร้อมกัน
ช่วยเหลือและพัฒนาชุมชนให้เจริญและเข้มแข็งทางเศรษฐกิจ
ถ้าเป็นระดับระดับชุมชนใช่ไหมครับยินดีมันก็เป็นการพัฒนาชุมชนพัฒนาสังคมไปด้วยในตัวนะครับแล้วก็ท้ายสุดก็มีความเข้มแข็งในด้านเศรษฐกิจ จากตรงนี้นะครับหลักของสหกรณ์นะครับเดี๋ยวครูมีนะครับ ครูมี วิดีโอนะครับที่จะให้นักเรียนได้ดูนะครับ ก็ ตั้งใจดูนะครับ ก่อนก่อนจะไปถึงวิดีโอนะครับดูประเภทของสหกรณ์ก่อนนะครับ ประเภทของนั่นแหละนะครับแนะนำความรู้เกี่ยวกับทางด้านการทำเกษตรอะไรต่างๆใช่ไหมครับว่าจะปลูกพืชอะไรถึงได้ผลดีปลูกยังไงถึงจะได้ผลดีที่สุดใช่ไหมนะครับแล้วก็เรื่องราคาปุ๋ยราคายาก็จะถูกกว่าที่อื่นนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นมีเรื่องของเงินกู้เพื่อ เพื่อไปลงทุนนะครับเงินกู้อะไรต่างๆเพื่อไปลงทุนในอัตราดอกเบี้ยที่ถูกกว่าที่อื่นนะครับ เช่นเงินฝากก็อัตราก็จะสูงกว่านะครับ อัตราเงินฝากก็จะสูงกว่าธนาคารเนาะส่วนอัตราเงินกู้ ดอกเบี้ยเงินกู้ก็จะต่ำกว่าธนาคาร ลักษณะจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็เป็นการช่วยเหลือเพื่อนสมาชิกนะครับ สหกรณ์ที่ห้าสหกรณ์ร้านค้านะครับ ร้านค้าก็ดูตัวอย่าง ก็ของโรงเรียนใช่ไหมครับ ก็เห็นได้ชัดเจนเนาะ
หลายคนคงยังไม่รู้จักและไม่เข้าถึงสหกรณ์ วันนี้เราจะมานำเสนอความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับสหกรณ์ในประเทศไทยกันค่ะ สหกรณ์เป็นองค์กรทางเศรษฐกิจและ โดยการที่เป็นเจ้าของร่วมกัน ควบคุมตามแนวทางประชาธิปไตย และเน้นประโยชน์ร่วมกันของส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตนของสมาชิกแต่ละคน สหกรณ์แห่งแรกของประเทศไทย คือ สหกรณ์วัดจันทร์ไม่จำกัดสินใช้ ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลวัดจันทร์ อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก และพระบิดาแห่งการสหกรณ์ไทย คือ กรมหมื่นพิทยาลงกรณ์ ด้านสังคม องค์กรสหกรณ์จะคำนึงถึงสังคมเสมอ ไม่เอาเปรียบสังคม จัดสวัสดิการเพื่อสมาชิก ให้ความรู้การศึกษาและสร้างความเข้มแข็งแก่สังคม ทำให้สมาชิกมีคุณภาพชีวิตที่ดี การจัดสรรผลประโยชน์ ผลจากทางเศรษฐกิจที่เกิดจากการดำเนินงานของสหกรณ์เป็นของสมาชิกสหกรณ์นั้น จะต้องจัดสรรผลประโยชน์พัฒนากิจการของสหกรณ์ สอง จัดไว้เพื่อบริหารส่วนรวม สาม จ่ายให้สมาชิกตามส่วนที่ทำธุรกิจกับสหกรณ์ ตัวอย่างในการดำเนินงานของสหกรณ์ เช่น สหกรณ์การเกษตรที่ผลิตข้าว ข้าวที่ผลิตออกมานั้นต้องมีคุณภาพ การขายข้าวจะคัดเกรดคุณภาพเป็น เอ บี ซี แต่ละเกรด
อาร์โค้ด รู้ว่าดีนะ แล้วเราจะเอาความรู้ใหม่ๆ เทคโนโลยีใหม่ๆ แล้วก็แหล่งเงินทุนจากไหนล่ะมีนา
เริ่มจากเราต้องรู้ก่อนว่าหน่วยงานไหนเก่งเรื่องอะไร แล้วเราจะติดต่อไปที่ใคร เช่น อยากทำ คิว อาร์ Code ก็ติดต่อมหาวิทยาลัยให้ช่วยพัฒนาให้ หรือหาแหล่งทุนเพิ่มเติมก็ไปติดต่อธนาคาร ถ้าพวกเราเห็นด้วย มีนาจะติดต่อผู้เชี่ยวชาญด้านต่างๆมาช่วยเหลือกลุ่มของเราค่ะ
ดีดีแต่แหมไอ้พวกเราส่วนใหญ่ที่นั่งๆกันอยู่นี่ก็ปาเข้าไปจะเจ็ดสิบกันแล้ว คงต้องให้ลูกๆหลานๆ คนรุ่นใหม่อย่างไทย มีนามาช่วยกัน เพราะเรื่องเทคโนโลยีอะไรพวกนี้
จะทำเป็นสหกรณ์แล้วก็ประสบความสำเร็จได้เนาะ อ่ะทีนี้นะครับต่อไปจะเป็นรายงานนะครับรายงาน ก็นักเรียนนั่งแต่ละกลุ่มแล้วนะครับเดี๋ยวให้ทำรายงาน เป็นกลุ่มนะครับเป็นกลุ่มแล้วก็ส่งภายในคาบนี้เนาะ สิบนาทีทันครับช่วยกันคิดครับช่วยกันคิด